วันนี้นะคะพวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์สอบเข้าม
.4
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน
โดยโรงเรียนเรานะคะจะแบ่งแบบเป็นสายหลัก5สายเลย
วิทยาศาสตร์เล่มที่ทุกคนแนะนำเลยที่ทุกคนใช้แล้วดีจริงๆคือก็เหมือนจะสอบและสามสุดท้ายก็เลยมาอ่านให้มันเป็นพิธีหน่อย ดิ่งยังได้เยอะกว่านี้คือถ้าดิ่ง ได้เยอะกว่านี้
ก็มูเตลู ใส่พวกอะไรก็ได้ที่เป็นสีมงคลประจำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง looknam and khaimook วันนี้นะคะพวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์สอบเข้าม.4 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ก็ khaimook นะคะตอนนี้อยู่ห้อง Gifted ส่วนเราอยู่ห้องพรีเมียมนะแล้วก็วันนี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยหัวข้อหลักๆก็จะมีเรื่องการเตรียมตัว
ที่เรียนพิเศษ
แนะนำหนังสือแล้วก็เหมือน
วิธีแบบ
ให้ลน
trick ต่างๆที่ใช้ในการสอบ
ค่ะ
ก็แนะนำตัวไปแล้วเนาะเราอยู่ห้อง Gifted looknam อยู่ห้องพรีเมียม
นะคะ
โดยโรงเรียนเรานะคะจะแบ่งแบบเป็นสายหลักๆ5สายเลยก็คือ EP Gifted Premium Platinum Gold นะคะโดยแต่ละสายก็จะมีย่อยลงไปอีกแบบเหมือน Gifted ใช่ไหม
ก็จะมีแบบ Gifted Science Gifted Math Premium ก็เป็น Premium Science Premium Math นะคะ
Platinum ก็จะมี Linguistic คือภาษา Health Science
เป็นเกี่ยวกับแพทย์เทคนิคการแพทย์อะไรอย่างนี้
แล้วก็มี Law ก็คือกฎหมาย Engineer ก็ตามชื่อเลยวิศวะค่ะ
ก็เหมือนห้องแพลตินัมนะคะเหมือนจะแบบเป็นแบ่งสายที่แบบให้น้องๆที่อยากเรียนตรงจุดเลยก็เข้ามาเรียนเช่นอยากเรียนกฎหมายอยากเรียนนิติก็เข้ามาเรียนห้อง
Platinum Law ค่ะ
ก็เดี๋ยว khaimook ก็มาเริ่มเลยที่การเตรียมตัวของ khaimook เลยเป็นยังไงบ้าง
โอเค ก็การเตรียมตัวของ khaimook นะคะคือตอนม.3 ใช่ไหมเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะเข้าห้อง Gifted ใช่ไหมแบบตั้งใจมากๆเลยตอนนั้นก็คือมีไฟในการอ่านหนังสือมากๆนะคะ <laughs> ก็เลยแบบรู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรเตรียมกี่วิชาด้วยเราเป็นคนชอบ วิชา อะไรอะ <laughs> วิชาวิทย์แล้วก็อังกฤษแต่ว่าเราจะไม่ถนัดคณิตเท่าไหร่นะคะเราก็เลยเลือกเป็น Gifted Science นั่นเอง ก็การสอบ Gifted นะคะจะแยกกับการสอบรอบปกติทั่วไปก็แบบ มันจะสอบวันเดียวกันกับ EP นะคะถ้าใครอยากแบบเข้า EP กับ Gifted ก็คือน้องต้องเลือกนะว่าแบบจะเข้า EP หรือเข้า Gifted กันแน่เพราะว่าสอบวันเดียวกันทุกปีเลยนะคะเรานะคะเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ประมาณม.3 เทอม1เลย เร็วเร็วปะไม่เทอม1อะคือเพิ่งเริ่มแบบซื้อหนังสือมาอ่านเราเริ่มอ่านวิชาวิทยาศาสตร์ก่อนนะเพราะว่าเราชอบเนาะไม่มีอะไรมากก็แบบมันใช้อยู่3วิชาแล้วก็วิทย์คณิตอังกฤษเลยก็อ่านวิทย์ก่อนเลยเพราะว่าเนื้อหาเยอะแล้วก็ชอบแล้วก็คณิตแบบ ตอนนั้นนะคะเราแบบจำได้ไหมคือเขาตั้งใจเรียนมาก
เออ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 
ตั้งใจเรียนแบบ งงอ่ะจนงงอ่ะว่าแบบ
เออจริง
ภาษาไทยยังตั้งใจเรียน
จริงจริงแล้วแบบม.3เทอมหนึ่งก็คือเหมือนแบบติดเพื่อนติดเพื่อนลูกน้ำก็คือแบบไม่ <laughs> ไม่เรียนเลยก็คือแบบงง ไม่ตอนนั้นไม่ใช่ feel ไม่ตั้งใจเรียนก็จะ feel แบบ
ก็เข้าเรียนแล้วก็เนิ่มๆแล้วก็ค่อยแบบการบ้านมาค่อยมาถามกันหรือค่อยมาแบบเนี้ยมันคือยังไง
ก็เรียนเข้าเรียนแต่ เออ ใช่ แต่ khaimook อะตอนนั้นก็คือแบบเรียนแบบ ตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้นอะงงมาก
เรียนแบบ เรียนจนงงไง
เออคือแบบเรียนแบบ
จดอะแบบนั่งหน้าห้องอะเกือบทุกวิชาแล้วก็จดอะแบบมีเพื่อนคนหนึ่งอะก็มีเพื่อนเพื่อนกับเราก็สองสามคนใช่ไหมที่ตั้งใจเหมือนกันใช่ไหมก็แบบนั่งจดแล้วก็นั่งถามครูอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> เออ เออ
ตั้งใจมากๆจริงๆก็ไม่รู้เป็นอะไรตั้งใจมากๆก็ดีนะคะ
ก็ตั้งใจจริงๆอะเรียนในห้องมันก็ดีเพราะว่ามันจะไม่ต้องมาแบบเสียเวลาข้างนอกอีก
ใช่เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่อะมันก็จะออกพวกม.3เป็นหลักเนาะเราก็แบบซึมซับไปด้วยเลยนะคะ
จบไหม
โดยตอนม.2อะไรเงี้ยเกรดเราก็แบบอยู่กลางๆห้องใช่ไหมแบบ3.5 3.6อะไรเงี้ยแต่พอแบบม.3นะคะตั้งใจเรียนขึ้นมา
เออ เป็นไง บิวบิว ยังไง
เราก็ไม่ได้เกรด4นะ <laughs> เราได้เกรด3.98ทั้งสองเทอมเลยนะคะ
เออ khaimook ตกอะไรอะ
เพราะว่าเทอมแรกอะคะเราตกประวัติศาสตร์ได้3.5เทอมที่สองตกนาฏศิลป์ก็ได้ 3.5เหมือนกัน
โอเค
มันหน่วยกิต 0.5ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เราตั้งใจเรียนโอเคก็เป็นอย่างนี้จนเทอมสองเลยเทอมสองก็แบบเริ่มซื้อหนังสือเยอะขึ้นเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้นแล้วก็เรียนพิเศษไปด้วยใช่ไหมพอแบบเรากลับบ้านมาวันที่เราไม่เหนื่อยมากเราก็จะมานั่งอ่านหนังสือต่อนะคะสามสี่หน้าอะไรอย่างนี้หรือบทหนึ่งไปเลยถ้าฟิตนะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไง อืม เออ
ก็ใช่นี่แหละการเตรียมตัวของเรานะคะ
เมื่อกี้นะคะก็จบของรอบ gifted ไปแล้วต่อมาเป็นรอบทั่วไปที่เราต้องสอบนะคือจริงๆอ่ะเราได้สอบ2รอบเป็นรอบ gifted ไม่ติดใช่ไหมเราก็เลยต้องมาสอบรอบทั่วไปต่อนะคะโอเคค่ะมาเริ่มเลยก็คือเหมือนพอเรารู้ว่าแบบเราไม่ได้หวังรอบ gift ใช่ไหมก็พอประกาศ gift เสร็จว่าไม่ติดก็เปลี่ยนแล้วทีนี้รอบทั่วไปของเราสอบ5วิชานะคะวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคมเนาะก็ถ้าเป็นเด็กใหม่อ่ะต้องแบบเหมือนทำคะแนน5วิชาให้มันดีเพื่อจะสอบติดก่อนนะถ้าเป็นเด็กเก่าเหมือนเกรดต้อง
เกรดต้องถึง
2หรือ 2 น่าจะ2ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าโรงเรียนจะรับเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอโรงเรียนประกาศนะรอบนี้
สองหรือสาม
ทีนี้พอเรารู้ว่าแบบห้องที่เราอยากเข้าคือพรีเมียมอันเนี้ยคือตั้งใจหวังแบบพรีเมียมเลยเราเลือกเป็น premium sci นะคะคือจริงๆอะชอบคณิตแต่เลือก premium sci อะพอตามเพื่อน <laughs> ก็คือแบบตามเพื่อนเลยอันนี้ยอมรับเพราะเพื่อนทุกคนอะเลือก premium sci หมดเลยก็เลยแบบ
เพื่อนส่วนใหญ่ในห้องอะเลือกวิทย์หมดเลย
ที่คนไม่กล้าเลือกคณิตเพราะอะไรที่คิดอะเพราะว่าแบบคนน่าจะแบบมีเก่งๆเยอะก็เลยแบบจะสอบไม่ติด
อืม
แล้วแต่ว่าคนเลือกเรื่องห้อง Sci เยอะมากเลย ห้อง Premium Sci เนี่ยจะใช้แค่คณิตกับวิทย์นะคะ ใช้เป็น 2 วิชารวมกัน เราก็เลยแบบเตรียมแค่ 2 วิชา ไทยสังคมอังกฤษอะไม่อ่านเลย ไม่อ่านแบบไม่อ่านเลย ตอนเราสอบอะเป็นช่วงโควิดมาใหม่ ๆ เลยก็คือแบบ
ใช่ คือรอบทั่วไปตอนนั้นใช่ไหม
เออรอบทั่วไปอะ
ตอนแรกอะแบบเว้นประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมจากรอบ gifted ก็จะสอบแล้วแต่ทีเนี้ยพอสถานการณ์โควิดมาเลื่อนไปเป็นเดือนอะ
ใช่ ไม่เหมือนประกาศสอบอะ3 รอบอะกว่าจะได้สอบจริงๆอะก็คือเราก็แบบอยู่บ้านเออ
ใช่ประกาศเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนแบบสอบก่อนเปิดเทอมประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เอง
จริง ตอนนั้นอะเราก็เลยเหมือนมีเวลาเตรียมตัวประมาณ1 เดือนนิดๆเหมือนเราเก็บเริ่มเก็บเนื้อหาวิทย์ใช่ไหมคะเพราะเรารู้ว่าแบบใช้2 วิชา เราก็เลยเก็บเนื้อหาวิทย์มาแบบเก็บให้ครบทั้งเล่มเลยเดี๋ยวจะมาโชว์หนังสืออยู่ทุกคนดูให้ถึง part นั้นนะจบเล่มนั้นแล้วแล้วก็จะซื้อหนังสือวิทย์มาทำอีกเล่มนึงแล้วเราก็นั่งทำโจทย์ทุกวันอะทั้งวันไม่ได้ทั้งวันก็ feel แบบ ทุกวันก็นั่งทำไปวันละบท2
เรื่อย
บทนะคะ เหมือนจะเป็นแบบรวม ต่อไปวิชาคณิตอะคณิตรู้สึกว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคมันได้ก็เราเรียนพิเศษคณิตใช่ไหมแล้วก็เลยนั่งทำโจทย์ของอาจารย์ที่เรียนพิเศษทุกวันนะคะ นั่งทำทุกวันแล้วก็ทำหนังสือซื้อหนังสือมาทำทุกวันเหมือนกันแบบชอบคณิตไงก็เลยแบบทำทุกวันทุกวันมันก็สนุกดีได้คำนวณเล่นๆนะคะ ต่อไปมาวิชาไทยสังคมอังกฤษ ไทยสังคมอังกฤษคืออะไร ไม่อ่านยอมรับอยู่ตรงนี้ว่าไม่อ่านแบบไม่อ่านอะคะแนนไทยสังคมออกมา ดิ่งยังได้เยอะกว่านี้คือถ้าดิ่งอะคงแบบได้เยอะกว่านี้คะแนนนี้คือแบบ
ๆจริงจริงอันนี้จริงแบบ looknam แบบบอกคะแนนเราเราก็แบบตกใจ <laughs> ดิ่งดีกว่าไหม
เออ คือแบบน้อยแบบไทยสังคมคือน้อยมากอังกฤษยังพอได้อะ
เดี๋ยว
อังกฤษเรามาแบบมาทวน grammar 1 วันสุดท้ายก่อนสอบเลย ไม่อยากให้มันเครียดก่อนหน้าไง <laughs> ก็เลยมาทวน1 วันสุดท้ายก่อนสอบ เออ ก็ไม่เหมือนรู้ว่าห้องที่เราเข้าแบบไม่ได้ใช้คะแนนไทยสังคมอย่างเงี้ย ก็เลยไม่สนใจเลย ถ้าเป็นรอบทั่วไปปุ๊บเขาจะมีใบให้ติ๊กว่าพรีเมียมอยากเลือกห้องไหน Premium Sci Premium Math เราก็เลือก Premium Math ถ้าเป็นแพลตินัมก็ส่วนเราเราเลือกเป็น Health Sci เขาจะให้ติ๊กนะคะว่าแบบเออเลือกอะไรส่วนห้องโกก็จะมีวิทย์คณิตหรือว่าสายภาษานะคะเขาก็จะให้ติ๊กเลือกก่อนเหมือนแบบคะแนนเรารวมออกมาให้วิชาก็คือเหมือนแบบก็เออมันก็น้อยอยู่เพราะว่าไทยสังคมมันกดอะเพราะเราทำได้คะแนนได้น้อยแบบ
อืม ใช่ ก็
<laughs> น้อยแบบน้อยจริงๆ แต่ว่าโชคดีที่แบบคณิตกับวิทย์เราอะได้คะแนนสูงนะคะ พอมันรวมกันก็เลยติดห้อง Premium Sci ก็
ต่อไปนะคะจะเป็นวันที่สอบเข้า gifted ของเรา
เออ เราก็ไปสอบนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า moment ของแต่ละคนอะเป็นยังไงในตอนสอบนะคะ
ในมุมมองแต่ละคนว่าแบบมันจะเป็นยังไง
ใช่
ก็ moment ของเรานะคะตอนนั้นเหมือนรีบตื่นไปโรงเรียนเพราะว่าไปเจอเพื่อน จริงใช่
ใช่ใช่เหมือนแบบมันไม่ได้เจอกันนานอยู่ก็เลยแบบรีบเป็นนัดกันไปเจอนะคะ
นาน ใช่เออติวให้กันนิดนึงแล้วก็อ่านเองกันนิดนึงนิดนึงเราก็เอาแบบชีตไปด้วยเอาหนังสือไปด้วยก็แบบเออไปนั่งติวให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ติวให้เราอะไรเงี้ยก่อนห้องสอบประมาณแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ เป็นยังไงเป็นยังไง
สอบรอบ gifted นะคะมันจะเป็นสอบแบบทั้งวันเลยรอบเช้าบ่ายเช้าสองวิชาแล้วก็บ่ายหนึ่งวิชานะคะผ่านไปได้ด้วยดีก็แบบกลับบ้านแม่ก็ถามว่าเออทำได้ไหมแล้วก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้อยู่ ที่แปลว่า
ก็ได้อยู่ นั่นแหละแล้วก็รอประกาศประมาณ อ้อไปดูวันมาแล้วรอประกาศประมาณ4 วันทุกคนเป็น4 วันที่แบบ
ทรมานไหม
ทรมานนรกมากนรกแตกเลย
ใจมันแบบ
ก็แบบใจตุ้มๆต่อมๆปลงบ้างอะไรบ้างเอ้ยนั่นแหละค่ะ
อืม ก็ทีนี้มาถึงวันที่เราต้องสอบรอบทั่วไปคือแบบจริงๆก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่อยากให้ทุกคนเครียดในวันสอบเลยเพราะไม่งั้นมันจะกดดันตัวเองมากเหมือนเราอะ ตอนนั้นเราก็ไปโรงเรียนเช้าไปหาเพื่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดไงก็คืออยู่บ้านแบบหลายเดือนมากแล้วพอแบบจะสอบก็เลยได้ไปเจอเพื่อนทีนี้พอก่อนเข้าห้องสอบอะ ก็นั่งเล่นคุยกัน ถ้ามาอ่านวันสอบก็ไม่น่าทันแล้วก็แบบไม่อ่านเลยนะคะ
เออก่อนเข้าห้องสอบมันจะมีพิธีมูเตลู
เออมูเตลู
ของเราที่คิดขึ้นมาเองก็คือแบบ
กับในกลุ่ม
อะไรนะแบบ
แบบอย่างนี้อะไรก็แบบ
ก่อนอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็
มูเต
มูเตลู
ลูเออมันก็จะอย่างนี้เหมือน
เออ เพิ่มความมั่นใจนะคะแล้วก็ใส่พวกอะไรก็ได้ที่เป็นสีมงคลประจำวัน
ใช่ค่ะ เออแบบกล่องดินสอก็ต้องแบบสีนี้สีนี้
ใช่ปากกาตอนทำข้อสอบก็ต้องแบบสีนี้
ห้าม สีนี้ห้ามมีสีนี้สีนี้ในตัวไม่งั้น
ใช่ ตอนนั้นก็คือแบบจริงจังกันเรื่องนี้
เออไม่ได้จริงจังเรื่องสอบนะไม่ได้จริงจังนั่นเนื้อหาไม่เลยเรื่องดวง
<laughs> มูเตลูดูดวง
เรื่องมูเตลูเลย
<laughs> ช่วงนั้นก็ดูดวงรายวันของ Line Today
ใช่ค่ะก็แม่นอยู่ก็แม่นอยู่ก็ไปดูกันได้นะ
อืม
มูเตลูเสร็จก็เข้าไปห้องสอบเหมือนตอนนั้นอะเราสอบแค่ครึ่งวันแบบ5วิชาครึ่งวันอะก็คือแบบ งงเหมือนตอนนั้นมันแบบรอบ มันเป็นช่วงโควิดนะคะมันก็เลยแบบรีบสอบรีบจบเนาะ
อืม
ก็ภาษาไทยเราสอบ25นาทีต่อไปภาษาไทยเสร็จเป็นวิชาคณิตศาสตร์ตัวเนี้ย45นาที คืออันเนี้ยเครียดมาก เครียดแบบเครียดจริงๆเพราะแบบ คณิตแบบ45นาทีแล้วแบบจะไปทำทันได้ไงวะ
ใช่ไหม
ก็ตั้งใจอ่านโจทย์ทำจนหมดเวลาเลยคณิตศาสตร์ก็ทำจนเราเหมือนเราได้ทวน5นาทีสุดท้ายของคณิตศาสตร์นะต่อไปอังกฤษตัวนี้ก็ตั้งใจทำอยู่ ตั้งใจทำอยู่บาง part นะต่อไปวิชาสุดท้ายสังคมศึกษา25นาที ไม่อยากจะบอกว่าเปิดข้อสอบมาแรกไม่อ่านโจทย์เดาแบบกากามั่วชอบข้อไหนกาข้อนั้นชอบข้อไหนไม่อ่านโจทย์ได้เปิดหน้าแรกก็ไม่กาเสร็จแล้วทำแบบประมาณ10นาทีมั้งไม่10นาทีก็5นาทีแล้วก็หลับค่ะ
อ๋อ
<laughs> หลับรอเวลาหมดเนาะ
ชิลค่ะชิล
เฮ้ยชิลไม่เครียดเลยสังคมก็คือแบบเดาวันที่42อ่ะประมาณ1 ทุ่มเว้ยแล้วแบบอะไรดลใจให้เราอ่ะ ไปเปิดเข้าดูไฟล์ที่เหมือนจะประกาศอะแล้วก็เลยกดช่วง1 ทุ่มก็เลยกดเข้าไปดู แล้วแบบเอาประกาศแล้วแบบเป็นชื่อห้องออกมาแล้วแบบตอน แบบ Premium Sci เงี้ยแล้วเราก็เลยกดเข้าไปเว้ย ไฟล์เปิดไม่ได้อีกก็แบบโอ๊ย
คนมันเปิดเยอะใช่ปะเว็บมันล่มปะ
ใช่แบบ แบบโคตรเครียดแบบตอนนั้นแบบ ทำไงดีวะก็เลยแบบส่งมาเพื่อนแบบเปิดให้ดูหน่อยว่าแบบเออเป็นยังไงแล้วเพื่อนก็เลยไลน์มาบอกว่าแบบเออมีชื่อติดชื่อนาขวัญแดงพิมพ์สกุลนะคะ ติด ห้อง Premium Sci ก็คือตอนนั้นก็คือแบบร้องไห้ มันเครียดอ่ะ
อันนี้ร้องไห้อันนี้นอนนะคะ
เออเออมันแบบมันช่วง1 ทุ่มไงมันแบบอยู่ๆก็งงประกาศเร็วมากเลย
มันยังตื่นอยู่
ทีนี้ทุกคนรู้ว่าวันประกาศผลสอบอ่ะคือเพื่อนทุกคนอ่ะที่อยู่ก็คือลุ้นแต่ khaimook นอน
จริงจริงทุกคนวันนั้นอ่ะเราปงว่าเราก็แบบเออง่วงนอนด้วย
งง
มันประกาศวันไหนนะ12 11เที่ยงคืนอะ
12 เที่ยงคืนใช่
เที่ยงคืนเที่ยงคืนใช่ เราก็แบบไม่ไหวแล้วง่วงนอนนอนเลยละกัน
แล้วทุกคน
นอนเสร็จใช่ไหมไลน์ก็เด้งมา message ก็เด้งมาตอนเที่ยงคืน
ทุกคนในกลุ่มคือแบบ khaimook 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 ติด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 
แล้วก็ตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน
แบบตื่นตื่นมาดูตื่นมาดู
แล้วก็ตื่นมาแบบง่วงๆแล้วก็แบบ เราก็ค่อยไปเปิดดูใน message ใช่ไหมแบบเห็นใน message คือตกใจว่า khaimook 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 ตื่นตื่น
ถ้าให้ย้อนอะ
ติดแล้วติดแล้วไหม
ถ้าให้ย้อนก็คือแบบยาวแบบยาวแบบ
ยาวมาก
ตื่น khaimook ไปไหนเฮ้ย khaimook ตื่น
แล้วก็แบบตื่นแล้วอ่านโอ้สอบติดนะคะ <laughs> เราก็เลยแบบส่งสติกเกอร์แล้วก็เขียนหาเพื่อนเขียนว่าแบบอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็แบบเย่แล้วก็ดีใจ
เพื่อนเพื่อนคนอื่นก็แบบยินดีด้วยจ้า เป็นในกลุ่มอ่ะติดคนเดียว
ในกลุ่ม 13คน
ติดคนเดียวก็แบบยินดีด้วยนะคะ
จ้า
ต่อไปนะคะเป็น part แนะนำหนังสือแล้ว เราจะมาเริ่มที่วิชาวิทยาศาสตร์ก่อนเนาะวิทยาศาสตร์เล่มที่ทุกคนแนะนำเลยที่ทุกคนใช้แล้วดีจริงๆคือเล่มไหน
ใช่ แล้วเราก็ใช้ด้วย
ใช่เรา
แล้วก็สอบติดได้ที่ต้องการ
ก็อันนี้นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มสิงโต อันนี้พิมพ์ครั้งที่4แล้วนี่เล่มนี้เลยทุกคนอ่านทุกคนดู
เป็นของยี่ห้ออะไรนะ
อะไรอะ
ไม่ใช่ยี่ห้อสำนักพิมพ์
ของสำนักพิมพ์
ยอดฮิต Tutor Point นะคะ เล่มนี้ก็คือมีรุ่นพี่แนะนำมาแล้วก็แบบไปเปิดในพันทิปเหรอ <laughs> ไปเปิดไป search ในอินเทอร์เน็ตมาเขาก็บอกว่าแนะนำเล่มนี้อะไรเงี้ย
เล่มสิงโตเล่มสิงโต
เล่มสิงโตเขาเรียกกันเล่มสิงโต
เหมือนเขาจะแบ่งเป็นนี้ แบ่งเป็น part ฟิสิกส์เคมีชีวะให้เลยนะคะ
อืม
นี่เขาก็จะแบบ เนื้อหาส่วนเคมี เนื้อหาส่วนชีวะเนื้อหาส่วนฟิสิกส์แล้วก็มีโจทย์ให้ทำเขาจะแบ่งแยกอย่างนี้เลย ทุกคนก็ตามได้เลย ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ย
ยังของเรารอบ
ยัง
gifted นะคะ ก็เล่มนี้ อุ้ยเล่มนี้ดีมาก เนื้อหาเหมือนแบบออกสอบแบบ gifted จริงๆอะแต่บางอย่างมันจะยากกว่านิดนึง แล้วหนังสือก็
เนื้อหาข้างใน
เนื้อหาก็คือมีโจทย์แบบ
อันนี้เป็นโจทย์รวมเลยป่ะหรือว่าแบบแยกบท
แบบเหมือนสอนบทนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีโจทย์ไว้ท้ายอันนั้นเลยอะไรเงี้ยก็แบบฝึกทำโจทย์จากเล่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อหาเล่มเนี้ยลึกแบบ ลึกกว่าที่สอบนิดนึงถ้าใครอยากลองข้อสอบหรือไม่มั่นใจว่าแบบเออเนี่ยจะลึกพอไหมก็ลองเล่มนี้ได้นะคะเพราะว่าเล่มนี้ก็ ยากนิดนึงยากยากอยู่ใช่ยากเล่มนี้ดีโอเค
อ๋อจริงๆเรามีแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์อีกเล่มหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าเราขายไปแล้วอ่ะมันจะเป็นเล่มนี้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้เล่มนี้เราก็ทำทั้งเล่มเลยก็โอเคมันก็ตรงโจทย์มันไม่ยากอ่ะมันแบบพอดีกับรอบที่เราสอบพอดีนะคะมันก็แบบพอดีกันเลยค่ะสุดยอด ต่อไปนะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เป็นของเราเป็น2เล่มนี้ นี่
จริงเฮ้ยเล่มนี้ฮิตนะฮิตจริงฮิตจริง
เล่มนี้ทุกคนใช้เฮ้ยแต่ข้อสอบดีจริงอันนี้ก็ข้อสอบดีนะคะ คือจริงๆเรามีเป็นชี้เรียนของที่เรียนพิเศษแต่ว่าเราขายทิ้งไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้เอามานะ มันก็เป็นเหมือนทั่วไปนะคะเป็นอาจารย์รู้อะว่าแบบมันน่าจะออกนี้อาจารย์ก็เลยมา เล่มนี้เป็นเทพคณิตพิชิตโจทย์เข้าเตรียมอุดม มันอาจจะยากไปนิดนึงแต่ว่ามันก็เหมือนปูพื้น มันก็โอเคนะ
ไม่พวกหนังสือพวกนี้มันเหมาะสำหรับการสอบรอบ gifted เพราะว่าแบบข้อสอบมันประมาณแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบเทียบเทียบเตรียมอุดมแต่เตรียมอุดมอาจจะยากกว่านิดนึงแต่ของเราก็ประมาณนี้ค่ะ
ส่วน เล่มนี้มันจะแบ่งเป็นแบบสารบัญอะก็คือเหมือนแบบ จะแบ่งเป็นทั้งแบบเลขยกกำลังกลพหุนามอันเนี้ยเฮ้ยแต่ว่านี่เหมือนจะเป็นแนวที่ออกเลยนะว่าแบบรอบทั่วไปออกเรื่องประมาณนี้เขาก็จะมีแบบเนื้อหาให้แรกๆแบบเนื้อหาหน้าเดียวแล้วก็ทำข้อสอบเลยนะคะ
โจทย์
ค่อยๆฝึกโจทย์ไปนะส่วนเล่มนี้เราอ่านมาทุกคนบอกว่าดีเฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยดีมากเลยนะ
เออสำหรับพิมพ์อันเนี้ยดีเหมือนเล่มอันนี้ไงเล่มอันเนี้ยอันนี้ก็อันเดียวกันอันนี้ด้วยเดี๋ยวเล่มต่อไปเล่มต่อไป
สำนักพิมพ์อันนี้ดีมากอ่ะ อันนี้ด้วย โอเคเล่มนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์ม.ต้นตัวนี้ จะมีเนื้อหาด้านหน้าแบบสรุปด้านหน้าให้นะคะแล้วก็ทำโจทย์ก็เป็นโจทย์ด้านหลังโจทย์ด้านหลังจะเป็นรวมทุกเรื่องเลยเมื่อกี้จะเป็นแยกบทใช่ไหมเราอะทำเรื่องเราทำเล่มนั้นก่อนเราทำเล่มนี้ก่อนแบบแยกบทเสร็จแล้วพอแยกบทเสร็จแล้วเราค่อยมาทำรวมเล่มนี้นะคะ ใช่มันก็ประมาณนี้
ถือว่าปูพื้นฐานได้ดี โอเคคณิตศาสตร์ของรอบ gifted นะคะสำนักพิมพ์นี้อีกแล้วเนี่ยอันเนี้ยโจทย์ดีจริงๆนะโจทย์แบบโอเคเลยอะ
ใช่สำนักพิมพ์นี้โจทย์ดีเฉลยโอเค
ตรงนะ เล่มนี้ก็ลุยคณิตศาสตร์ gifted ม.ต้นนะคะเล่มนี้เราอ่านนิดเดียวอะขอโทษจริงๆทุกคนเราอ่านนิดเดียวแต่เท่าที่อ่านนิดเดียวมานะคะบอกว่า
ก็ตรง
ตรงมากทุกคนถ้าย้อนเวลาไปได้ก็คือจะทำเล่มนี้ให้หมดนะคะเสียดายเวลาไม่พอแล้วไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่ พวกพาราโบลาอะไรเงี้ย
พาราโบลา
แต่ว่ามีเรื่องนึงที่แบบอ่านแล้วแบบโอ้โหตั้งใจมากคือเรื่องนี้นี่ เรื่อง PQ อะไรกำลังสาม
ยกกำลังเลขยกกำลังเฮ้ย โจทย์นี้ออกโจทย์นี้ออกโจทย์นี้ออกบอกเลย
เลขยกกำลังโจทย์ข้อนี้ข้อนี้เลย เนี่ย
โจทย์นี้ออกทุกปี
อันเนี้ยทุกปีทุกคนเราก็คือตั้งใจอ่านมากเนี่ยดูดิ
ดูเดี๋ยวขึ้น เต็มให้ไหม เดี๋ยวขึ้นเต็มให้เป็นโจทย์นี้
เดี๋ยวขึ้นเต็มให้เดี๋ยวถ่าย
เป็นโจทย์แนวนี้เลยนะคะแนวนี้แบบ
ปุ๊บไป
รอบทั่วไปก็ออกเฮ้ยแบบออกแบบออกจริงๆอะ
ยอดฮิตค่ะ แล้วรอบ gifted ก็ออกอย่างนี้เลยทุกค่นเนี่ยพวกเนี้ย
นี โจทย์เล่มนี้ก็มี
เล่มเนี้ยโจทย์ดีมากเฉลยดีมากละเอียดมากแล้วก็ โอเคเลยเล่มนี้
อ๋อใช่ลืมว่ามันออกพวกอัตราร้อยละด้วยกำไรเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ นี่ ถ้าเป็นพวก เป็นเรื่องพวกทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะก็จะออกแบบนี้
อ๋อพีทาโกรัส
เป็นสามเหลี่ยมแบบ feel ประมาณนี้ให้หาด้านใดด้านหนึ่งนี้ก็ไม่ยากนะก็อันนี้ประมาณนี้แนวนี้พวกแบบไหอันนี้คือแบบเรื่องนี้เราจะทำโจทย์เยอะหน่อยเพราะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแม่นนะคะก็จะเห็นว่าแบบก็ทดเยอะหน่อย
อ๋อ
นี่ก็จะออกประมาณนี้
มีวิชาอะไรอังกฤษได้อ่านปะ
ไม่
<laughs> อังกฤษนะคะ
ทวนแกมมาเราทวนในเน็ตอะ
เราเรียนพิเศษอังกฤษเอากับคุณครูในโรงเรียนเนาะแล้วก็ ทวนเองนิดหน่อยเพราะว่าคือไม่อยากจะบอกแล้วเราก็โอเคกับอังกฤษใช่ไหมคือเราก็แบบเราก็เก่งอังกฤษอยู่เรื่องโอเคอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
เหมือนไปซื้อ หนังสือแบบรวมวิชา5วิชาใช่ไหมเพราะตอนนั้นก็แบบไม่รู้จะสอบติดหรือเปล่าก็เลยซื้อมารวม5วิชาปรากฏว่าแบบ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้แนะนำนะคะคือมันไม่ได้ออกอะไรเวอร์มากขนาดนั้นมันก็ออกแบบ
ไปนะคะ อังกฤษมัน feel แบบแนวเดียวกันหมดเลย
แนวเดียวกันกับรอบ gifted อะไรอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆกันเลย
มันแค่อยู่ที่คำศัพท์มันอยู่ที่คำศัพท์นะคะว่าแบบทุกคนจะจำ vocab ได้แบบเยอะน้อยแค่ไหน
ที่สำคัญคือเรื่อง tense ป่ะ tense
tense พวก grammar ต่างๆนะคะ
grammar กับ tense นะคะ โอเค เข้าสู่แนวข้อสอบกันแล้วนะคะก็จะบอกกันเลยว่าพวกเราก็จำไม่ได้หมดนะคะแล้วก็บางปีก็อาจจะแบบไม่เหมือนกันบ้างอะไรบ้างบางเรื่องที่บอกก็อาจจะไม่ออกหรือออกน้อยบ้าง แต่ก็เอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ
อ่า
รอบ gifted ของเราก็คือเราเป็นคนจำไม่ได้ <laughs> จริงๆทุกคนคือแบบ เราจดไว้แค่นี้เราขอโทษทุกคนเราจำไม่ได้ พูดถึงอังกฤษก่อนละกันเพราะว่าเราชอบ
มา
อังกฤษจำได้ว่า เหมือนมี grammar ส่วนใหญ่ grammar หมดเลย grammar แบบverb 1 verb 2อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเลยมีเรื่อง tense เรื่อง การใช้ verb ต่างๆก็คล้ายๆกับเรื่อง tense แล้วก็มี error ป่ะข้อสอบ error ให้
ใช่ค่ะ
แบบเว้นคำมาแล้วก็ให้เราเติมว่าคำไหนถูกเอ้ยไม่ใช่ดิคำไหนผิดคำไหนผิดขีดเส้นใต้มาอะไรอย่างนี้มี
คำไหนผิดคำไหนผิด
conversation ก็คือเหมือนมีสองคนสนทนากันพูดกันแล้วก็เนี่ยควรตอบว่าอะไร น่าจะมี reading นะทุกคนแต่เราจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ก็ออกทุกเรื่องเลยรู้สึกว่าออกทุกเรื่องเลย
ของม.3เนาะ
ใช่ของม.3 ม.ต้นๆก็มีก็แทรกๆเข้ามานะวิทยาศาสตร์ก็ออกเหมือนพวก กรองสารนะไอ้พวกแบบ chromatography แล้วก็พวกสารอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรต fat แบบย้อม
อืม
ใส่อะไรนะไอโอดีนแล้วจะเป็นสีอะไรหรือน้ำตาลแบบอะไรที่ไม่ ไม่ reduce อะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำตาลซูโครสเนาะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคานอะไรอย่างงี้เนาะมีพวกดาวเคราะห์นิดนิดเดียวนิดเดียวทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปอ่านมานะคะ ส่วนใหญ่ เนื้อหาอยู่ม.3ส่วนใหญ่เลยใช่ใช่โอเค โอ้ยเข้าสู่เรื่องคณิตศาสตร์
เป็นไงบ้างคะ
นะคะ มันก็วิชานี้คือจำไม่ได้เท่าไหร่เลย เพราะว่า คือมัน
ไม่ต้องถามก่อนอ่านโจทย์ไหม
คืออ่านนะเอาดีๆอ่านแต่ไม่เข้าใจก็เลยแบบบางข้อก็ไม่ได้ตอบบางข้อก็แถไปเรื่อย สุดท้ายเขาก็ไม่ให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันไม่ถูก <laughs> จำได้ว่ามีความเรื่องความน่าจะเป็น
ถ้าตอนเราสอบคณิตของเราคิดก็รู้สึกว่าเออยากอยู่มันยากแต่มันก็ทำได้แต่มันก็ยากยากแบบ ยากอยู่
ยากยากแล้วก็มีพวกสมการแบบ root ใน root หรือ root แล้วก็จุดจุดบวกสอง root อะไรเงี้ยก็ต้องมีสูตรอีกนะคะ
ใช่ ก็เหมือนเป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนนะคะ
ใช่
ต่อไปนะคะเป็นแนวข้อสอบรอบทั่วไปเนาะก็เราสอบ5วิชาเนื้อหา5วิชานะคะไม่เกินม.3 เลยไทยสังคมไม่รู้เพราะไม่ได้อ่านโจทย์ ก็ มาที่วิชาที่เราคิดว่าง่ายที่สุดคือคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์นะมี25ข้อ45นาทีเรื่องที่ออกนะก็ออกพวกคอรนอแล้วก็หาพวกปริมาตรปริซึมหาปริมาตรพีระมิดกระบอกกวงอะไรอย่างนี้ก็ไปจำสูตรมานะคะแล้วก็โจทย์แบบธรรมดาเลยไม่ยากมากก็แค่จำสูตรมาแทนค่าก็ทำได้เลยแล้วก็โจทย์ปัญหานิดหน่อยพวก root แล้วก็พวกอันเนี้ย sin cos tan อะที่แบบ sin 30บวก cos เท่านี้เท่านี้บวก tan เท่านี้นี้ง่ายอันนี้ยอมรับเลยว่าเออมันง่ายจริงๆนะคะคะแนนออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็ ไม่ยากไม่ง่ายกลางๆไม่ยากไปไม่ง่ายไปก็โอเคนะคะผู้สารอาหารส่วนระบบร่างกายไม่ออกเลย สักข้อก็ไม่มี แล้วอันเนี้ยคือจำไปแบบรู้สึกว่าแบบถ้าระบบร่างกายออกก็คือทำได้แน่สรุปไม่ออกเลย งง ต่อไปฟิสิกส์ฟิสิกส์จะออกเรื่องคานแรงไฟฟ้านะคะที่เราเจอเนาะก็ทำได้คำนวณรู้สึกว่ากลางๆไม่ยากมาก ไม่ง่ายมากมันแบบกลางแบบ เลขก็พอดีพอดีนะคะไม่เวอร์เกินแบบเหมือนรอบห้องกิฟอะรอบห้องกิฟเลขมันจะแบบ
เลขยากมาก
เวอร์เวอร์
จริง
ต่อไปไทยอังกฤษสังคมก็จำไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้อ่านโจทย์อะแต่อังกฤษก็น่าจะออกพวก part conver
ก็
reading error อะไรอย่างเงี้ย
อังกฤษจะแบบไม่ได้ต่างจากอะไรของเราอะไรเงี้ย
อังกฤษรอบทั่วไปนะคะแค่จำศัพท์ไป
ใช่
ต่อไป เป็นที่เรียนพิเศษนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอของเราก่อนเพราะของเราน้อย
อืมอืมอืม
ก็ที่เรียนพิเศษเรียนคณิตที่เดียวค่ะตอนม.3 เนี้ยเราเรียนพิเศษวิทย์อยู่แต่ไม่ได้เรียนสอบเตรียมเข้าแต่ว่าเนื้อหามันก็อยู่ในนั้นนะคะ
เออเออเออ เรียนเหมือนเรียนแค่เรียนไว้สอบในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
สอบกลางภาคสอบปลายภาคอะไรอย่างนี้
แต่เนื้อหามันก็อยู่ในนั้นแหละทุกคน
ใช่ค่ะ
ม .3เราสอบเอ้ยไม่ใช่เราเรียนพิเศษ1อาทิตย์สุดท้ายโปรไฟไหม้ทุกคน เหมือนมีอาจารย์ที่รู้จักอะมาแบบส่งว่าที่เรียนพิเศษของอาจารย์อะมีติว gifted นะแบบ7วันสุดท้ายอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเฮ้ย7วันสุดท้ายก็โอเคนะได้ติวเนื้อหาได้แบบทวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลงไปนะคะมีวิทย์คณิตอังกฤษ3วิชาก็ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลยบางวันใช่ไหมเช้าถึงบ่ายเรียนอันนี้เสร็จใช่ไหมเพราะเรียนทุกวันเลยนะ7วัน ไปเรียนอังกฤษต่อ มีแค่นี้แหละที่เรียนเราแล้วก็นอกนั้นอ่านเองหมดเลยนะคะหนังสือที่
ใช่ค่ะ
แนะนำมาก็คืออ่านจริงนะทุกคน
วิทย์เล่มเนี้ย บอกเลยนะ
แต่ที่สุดของที่สุดเนี่ย
เอ้ยแต่ที่สุดอะที่สุดคือต้องเล่มนี้อะ
เล่มนี้ทุกคนต้องมีนะ
ทุกคนต้องอ่านคือถ้าเราเป็นคนที่ไม่เรียนวิทย์เพราะว่าเป็นช่วงโควิดก็ไม่รู้จะเรียนไหนนะคะก็อ่านเล่มเนี้ยได้แนะนำแบบต้องอ่านจริงๆอันนี้ดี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 
ลืมบอกตอนม.3 จำได้ป่ะที่เขาพกหนังสือไปอ่านที่โรงเรียน
เออเออใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นอ่ะตั้งใจมากพกหนังสืออย่างเงี้ยไปที่โรงเรียนทุกวัน ทุกวันเลยแล้วคาบว่างอ่ะจะไอ้พวกพัฒนาคุณธรรมอะไรอ่ะ
นั่งอ่าน
ฉันนั่งอ่านหนังสือในขณะที่เพื่อนเปิดเพลงเต้นกัน ฉันก็แบบนั่งอ่านไปตั้งแต่ม.3เทอม1ยันเทอม2อะไรเงี้ยแต่ตอนเทอม2ทุกคนก็จะเริ่มจริงจังกันแล้วทุกคนก็แบบเริ่มพกหนังสือมาโรงเรียนแล้วก็ติวให้กันอะไรเงี้ย
อืม ไม่ไม่ ก็เป็นคนที่อยากสอบติดกิฟเขาก็อ่านหนังสือกันนะคะนะคะ
ค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะคะแล้วก็ถ้าคำถามมันเยอะมากหรืออยากรู้แบบอะไรที่แบบ ส่วนตัวของเราว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแบบชีวิตนู่นนี่นั่นเรื่องทั่วไปของชีวิตนะคะเราอาจจะทำคลิปแยกเป็น Q&A นะคะก็มีคำถามอะไรไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเม้นมา
Q&A เม้น เม้นใต้คลิปเลยนะคะ
ค่ะ
ถามเข้ามาเลยได้นะคนตอบทุกคนถ้าน้องไม่อยากเม้นก็ทักมา DM ส่วนตัวของเรากับ khaimook ได้นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งคอนแทคไว้
ทักมาได้ ทักมาได้นะคะไม่กัดนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากสอบเข้าม.4 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนอยากให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะจะได้ไม่ต้องมาเครียดมากดดันช่วงใกล้สอบนะคะ
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมตั้งแต่ม.3 เทอม1เลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะคะ
แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะสอบเข้าหรืออ่านหนังสือสอบอยู่ก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทำได้อยู่แล้วมาอยู่ในขอนแก่นวิทย์มาเป็นสายรหัสด้วยกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย